ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้ KC Property บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
มีเคล็ดลับอะไรครับสำหรับปัญหาที่แก้ไม่ได้แล้วทำใจได้รวดเร็ว อย่างเช่น อุทกภัยและการที่ผ่านมาหลายคนยังฟูมฟายไม่เลิกจน 2 ปีผ่านไปแล้ว แต่รู้สึกคุณหมอก็ถูกผลกระทบแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับตัวเองได้เร็ว
ถูกอย่างแรงเลยค่ะ ทันทีที่น้ำเข้าไปในโรงงานโครมเลยนะคะเข้าไปเมตรครึ่งในโรงงานเลยนะคะ
โอ้โห โอ้โห
อยู่ที่ถนน2 เมตรกว่านะคะ
ครับ
นั่งเรือเข้าไปเนี่ยเห็นโรงงานตัวเองเนี่ยตะลึงเลยนะคะ
ครับ
มันตอบตัวเองได้2อย่างคือว่า เราจะร้องไห้โฮไหมหรือว่าเราเนี่ยจะลุกขึ้นสู้
ครับ
นะคะ แล้วมันก็ตอบตัวเองว่าเอ้าคนรอตั้งเยอะแล้วสินค้าเราก็ต้องผลิตเดือนละหลายล้านชิ้นร้องไห้ไปทำไมลุกขึ้นสู้ดีกว่านะคะ วินาทีนั้นนะรู้สึกว่าสาวขึ้นทันทีเลยค่ะ จริงๆค่ะ
ลืมไปแล้วนะว่าอายุเราเริ่มเยอะ
ใช่ตะเกียกตะกายแบบไปตามวิศวกรมาเอาแปลนมาดูซิว่าตอนสร้างเนี่ยอะไรโดนน้ำอะไรต้องซ่อมอะไรต้องซื้อใหม่อะไรต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็พยายามจะกู้โรงงานกลับมาในประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะมันเป็นบทตัดสินของคนเหมือนกันนะคะว่าเวลาที่เราเจอ crisis เนี่ยคนเนี่ยจะคิดได้2อย่างค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ คนบางคนเจอ crisis เนี่ยถ้าคิดยอมแพ้เนี่ยมันจบตรงนั้นเลยค่ะ
ครับไปกับน้ำเลยนะครับ
แต่ถ้าคิดสู้เนี่ยนะคะ มันจะมีลูกฮึดมาวันนี้มาถามตัวเองว่าเราผ่านตอนนั้นไปได้ยังไง เรานั่งเรือไปในโรงงานทุกวัน เราทำยังไงก็ตอบตัวเองว่ามันคงคิดได้อย่างเดียวค่ะนวัดก็คือว่าหันกลับไปดูค่ะ
ครับ
หันกลับไปดูว่าถ้าเราไม่สู้เนี่ยจะมีใครลำบากบ้าง
โอ้โหครับ
พอหันกลับไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีวันล้มเลยค่ะ มันต้องลุกแล้ววิ่งไปข้างหน้า ไม่ใช่เดินนะวิ่งเลยนะคะ
<laughs> บางคนบอกขายตรงมีทั้งข้อดีบางคนบอกว่ามีทั้งข้อเสีย
คือขายตรงเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆแล้วถ้าคิดง่ายๆนะคะ
ครับ
มันคือการย้ายที่ซื้อสินค้า
ครับ
นะคะ แทนที่เราจะซื้อในห้างร้านเนี่ยมาผ่านต้องเรียกผู้จำหน่ายอิสระนี่ตามภาษากฎหมายเลยนะคะ
ครับ
นี่ผู้จำหน่ายอิสระเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าหลักการที่ทำให้ขายคนไม่ชอบขายตรงคืออะไร
ครับ
เช่นเขาอาจจะรู้สึกว่าของแพงเกินไปหรือเปล่า
ครับ
เอาของแพงๆมาขายมาหลอกขายและแอบอ้างสรรพคุณเกินจริง และเอาเงินมาให้นักขาย
ครับ
เวลาเราเจอนักขายตรงที่มาตื้อเรามากๆ เราไม่ชอบนะคะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะหลวมตัวซื้อไปแล้วของมันไม่รู้จะดีหรือเปล่า
อาจจะรำคาญด้วยนะคุณหมอ ก่อนเข้ายังมีโทรศัพท์มาเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหลักการจริงๆของการทำขายตรงนะคะสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ
ครับ
มันมีอะไรไม่มากหรอกว่าคุณเนี่ยมีคุณธรรมพอไหมถ้าคุณมีคุณธรรมพอเนี่ยสินค้าเนี่ยจะเป็นตัววัดคุณธรรมของคุณนะคะว่าถ้าคุณจำหน่ายสินค้าโดยผ่านนักขายก็จริง
ครับ ครับ
แต่สินค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผล
ครับ
ไม่ได้ต่างกับสินค้าที่วางขายในห้างที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน ข้อนั้นก็ถือว่าคุณสอบผ่านข้อแรกแล้วจริงไหมคะ
อ่ะเรื่องราคาและคุณภาพ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พยายามจะบอกคนที่ทำธุรกรรมขายตรงนะคะว่าจรรยาบรรณของผู้ประกอบการอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะข้อแรกเนี่ยคุณต้องมั่นใจนะว่าสินค้าของคุณดีและราคาเนี่ยมันยุติธรรม
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณสอบผ่านข้อนี้เนี่ยเวลาคนของคุณไปเข้าบ้านไหนเนี่ยเขาจะเอาหัวใจไปพูดค่ะเขาจะเอาหัวใจไปพูดเลยว่าเขาใช้แล้วมันดีแล้วเขาจะสบายใจไอ้ความรู้สึกที่อยากจะกดดันหรือตื้อหรือบังคับคนให้เสียเงินเยอะๆมันจะไม่มีและการพูดจากันเนี่ยมันจะเป็นแบบเพื่อนพูดกับเพื่อนค่ะซึ่งมันดูดีกว่าเอาไหมครับดีโน้นดีอย่างนี้แล้วคนก็จะกลัวนะคะพอกลัวมากๆสิ่งที่น่ากลัวหนักกว่านั้นก็คือว่าบางทีเนี่ยมันมีธุรกิจขายตรงที่มันไม่ใช่ขายตรงค่ะ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่ามันแอบอ้าง
สังเกตยังไงดีครับถ้าไม่ใช่มาตรฐานและต้องเดินออกไปให้ไกลครับ
สังเกตจากวิธีที่เขาโน้มน้าวเราทั้งจากบริษัทเองกระทั่งนักขายเองนะคะถ้าเป็นขายตรงที่ดีเนี่ยงานมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเพียงแต่เราเนี่ยเอาเวลามาสร้างรายได้ที่สองด้วยการแนะนำสิ่งที่ดีๆเวลาที่สอนคนของกิฟฟารีนนะคะก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราไปเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเนี่ยให้ท่องว่าเราเรื่องจริงเล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีให้เพื่อนฟังนะ
ครับ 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 ครับ
เพื่อนฟังแล้วเนี่ยเขาอยากจะเป็นแค่ผู้บริโภคก็ไม่ต้องไปตื้อเขาดูแลเขาไปบริการเขาไปแต่ถ้าเขาอยากทำเป็นอาชีพเราค่อยเอาเขามาสอนมาแนะนำมาสร้างความเข้าใจและนี่คืองานไม่ได้รวยเร็วเหมือนกับอุ้ยไม่กี่เดือนได้เงินเป็นล้านคุณอยากรวยเร็วไหมถ้าเผื่อ
ครับ ครับ
approach ด้วยกันมาโน้มน้าวด้วยการพูดเรื่องเงินนะคุณอยากรวยไหมคุณอยากรวยเร็วไหมไม่กี่เดือนได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วคุณอยากจะจนต่อไปไหมสินค้าไม่ค่อยพูดหรอกพูดเรื่องรวยอย่างเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่ตรง
เอาเงิน ครับ โอ้โห คุณหมอกำลังจะบอกว่าต้องระมัดระวัง
กับวัตถุประสงค์ ใช่ค่ะซึ่งประชาชนต้องไตร่ตรองเพราะว่างานมันก็คืองานนะคะไม่ว่างานอะไรเนี่ยไม่ต้องขายตรงหรอกถ้าเราตั้งใจทำมาหากินเรามีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้
มากขึ้นต้องตั้งข้อสังเกตมากขึ้น อ่านข้อมูลคุณหมอมาคุณหมอเป็นคนที่สร้างนักขายได้เก่งมากโดยเฉพาะนักขายจากบางคนที่อาจจะขายของไม่เป็นกลายเป็นคนที่ขายของและประสบความสำเร็จในอาชีพเทคนิคง่ายๆเลยถ้าผมอยากจะขายของท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะขายของให้ประสบความสำเร็จในอาชีพไม่ว่าอาชีพใดก็ตามมันมีเขาเรียกว่าคาถาพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
คาถานี้อาจจะไม่ใช่คาถาที่ใช้ได้สำหรับทุกคนในโลกนะคะอาจจะมีบางคนที่เขาเก่งกว่าพี่
ครับ
แต่พี่อยากจะแนะนำว่าที่พี่มีวันนี้เนี่ยที่สามารถดูแลนักขายได้เพราะว่า ตัวเองไม่ได้เป็นนักขาย
ยังไงครับคุณหมอ
นะคะความที่เราไม่ได้เป็นนักขายเนี่ยทำให้เรารู้ว่าคนที่เป็นคนซื้อเนี่ยเขาคิดยังไงค่ะ เขาชอบอะไรและเขาไม่ชอบอะไรเพราะฉะนั้นคาถาที่ให้ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเข้ามาทำธุรกิจขายตรงหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแล้วเราไม่เคยทำให้ท่องไว้เลยว่าอย่าคิดว่าเราจะไปขาย
อ๋อ ครับ ต้องคิดว่าเราไม่ไปขายครับ
นะคะ แต่คิดว่าเราจะไปเล่า แล้วยังไงคนฟังเขาตัดสินใจยังไงมันเป็นสิทธิของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำขายตรงก็จะสอนเขาแบบนี้แหละค่ะเหมือนกันข้อแรกขอให้คุณท่องและมั่นใจว่าสินค้าที่คุณไปแนะนำเนี่ยมันดีจริงแล้วมันก็ไม่ได้แพงเกินกว่าเหตุข้อที่สองเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ขอให้คุณให้สิทธิ์เพื่อนตัดสินใจว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อย่าไปบังคับก็เยอะ
ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแค่นี้ค่ะเวลาเราไปภาพเรามันก็จะดูอบอุ่นขึ้นแล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเวลาที่เอาสินค้าไปขายก็เหมือนกับเป็นการนำเสนอเหมือนผ่านโทรทัศน์ปกติ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับที่เขานำเสนอแชมพูยาสระผมอะไรเหมือนปกติที่เป็นภาพยนตร์โฆษณา คิดเพียงเท่านี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จได้
ก็สอนเขาแค่ว่าเงินเนี่ยมันมีที่มาค่ะการค้าขายเนี่ยเวลาเราเขาขายของในห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ครับ ครับ
ห้างเขาต้องลงทุนเขาต้องจ้างพนักงานเขาต้องสร้างตึกเขาต้องกู้เงินมามากมายค่าใช้จ่ายตัวนั้นเขาก็ต้องมาบวกเป็นธรรมดาของการทำธุรกิจ
ครับ
นะคะขายตรงก็เพียงแต่ย้ายค่ะย้ายเงินที่เราไม่ได้เสียไปในช่องทางที่เราวางในห้างเพราะเราไม่ได้วางในห้างแล้วเราก็คืนให้กับคนที่มาช่วยเราแนะนำสินค้าตามความยุติธรรมก็คือเท่านั้นเอง
ครับ อะไรครับเป็นแรงบันดาลใจที่ให้คุณหมอนั้นเดินทางออกไปขายถึงต่างประเทศได้มากมายครับในขณะนี้
น้องอะค่ะน้องสะใภ้แล้วก็น้องชายคุณหมอจักรพงศ์คุณหมอใจทิพย์เนี่ยเขาชอบทำการตลาดต่างประเทศค่ะแล้วก็จะไปออกบูธที่ต่างประเทศต่างๆนะคะแล้วก็จะมีต้องเรียกว่าคู่ค้าเนี่ยสนใจ
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราก็จะไปในประเทศที่ไกลๆไปในฟอร์มที่เราใช้แบรนด์ของเราแต่ว่าเป็นค้าปลีก
ครับ
นะคะแต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยนะคะเราจะไปแบบขายตรงเหมือนกันถามว่าทำไม
ทำไมครับ
เพราะว่าก็จะมีคนของเขานั่นแหละนะคะเข้ามาแล้วก็มาศึกษาธุรกิจขายตรงของกิฟฟารีนในเมืองไทยแล้วก็อยากทำบ้าง
ครับ
นะคะก็เป็นที่มา
คุณหมอในฐานะที่นำสินค้าไทยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเขารู้จัก product หรือสินค้าของไทยมากขึ้นปัญหาแรกๆของคนกลุ่มในประเทศอื่นเขามองสินค้าไทยแบบใดครับ
ตอนที่เรารู้สึกแย่เนี่ยนะคะเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไปมีความรู้ตั้งหลายอย่างเราน่าจะเอาสิ่งนี้เนี่ยมาแบ่งปันแล้วก็สร้างสิ่งที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเขามีโอกาสดีๆอย่างที่เรามีจะดีกว่าไหม